รู้หรือเปล่าว่าทำไมคนไทยถึงเรียกผงซักฟอกว่าแฟบ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเกือบ 100 ปีที่แล้วค่ะ สมัยก่อนคนไทยเราเนี่ยยังซักผ้ากันด้วยมืออยู่เนาะ เวลาซักผ้าก็นิยมซักกับน้ำเปล่านี่แหละ ต่อมาเริ่มมีสินค้าสำหรับทำความสะอาด คนไทยก็เริ่มเอาน้ำยาล้างจานซันไลต์มาซักผ้ามาอาบน้ำมาล้างจานใช้ทำทุกอย่างเลย จนกระทั่งในปี 2475 ประเทศไทยเราก็มีผงซักฟอกยี่ห้อพันออน ซึ่งเป็นผงซักฟอกยี่ห้อแรกของไทยค่ะ แต่ว่าใช้งานค่อนข้างยาก ต่อมาในปี 2495 บริษัทลุยส์ทีเลียวโนเวนส์จำกัดเนี่ยก็ได้นำเอาผงซักฟอกแฟบจากอเมริกาเข้ามาตีตลาดในประเทศไทย ถึงแฟบจะไม่ใช่ยี่ห้อแรกที่เข้ามาทำการตลาดในไทยเนาะ แต่ว่าก็กลายเป็นผงซักฟอกที่ได้รับความนิยมเป็นยี่ห้อแรกๆเลยที่ฮิตติดตลาดมาก เพราะว่าใช้งานง่าย นี่แหละค่ะ เพราะว่าคนไทยสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แค่ผงซักฟอกในการซักผ้าเท่านั้น แต่ว่าเขาใช้อาบน้ำเขาใช้ล้างจานด้วยนะ ก็คือสารพัดประโยชน์จริงๆ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมยี่ห้อแฟบเนี่ยถึงติดตลาดติดปากคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ เอ๊ะว่าแต่ยี่ห้อแฟบอยู่ไหนเนี่ยหาแป๊บนะ เดินห้างอย่างมีความรู้กับ BizviewPlaza